เอานะฮะวันนี้ผมมาแนะนำพ่อค้าขายรหัส ROV นะครับผมราคาถูกนะฮะรหัสเริ่มต้นแค่ 50 บาทจนถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือกสรรเองได้นะครับผมซึ่งพ่อค้าคนนี้ไม่โกงแน่นอน 100% นะผมการันตีไว้ได้เลยนะครับผมนะซึ่งใครที่สนใจนะผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปนะครับผมนะใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัส ROV นะครับผมก็สามารถทักไปได้นะฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมและ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว skin มูราดนะครับผมเป็น skin GALAXY นะครับผมคล้ายๆกับ skin ของตูเลนนะครับผมที่มันเป็นตัวสีฟ้านะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นของมูราดนั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟ เขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมขอซูมอนุญาตซูมเข้าใกล้เพื่อดู ร่างที่ชัดเจนของมันนะโอ้โหเท่นะผมว่าคือรู้สึกมันเท่ เท่กว่า อีโวด้วยซ้ำนะฮะคือความคิดผมนะอันนี้ก็เป็นความคิดผมเดี๋ยวผมลองตีธรรมดาให้ดูนะอันนี้ก็เป็น map ใหม่นะครับผม map 2.0 นะคือผมรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นแล้วก็เล่นสนุกขึ้นแล้วลื่นขึ้นด้วยนะครับอันนี้ขนาดผมเล่นเซิร์ฟต่างประเทศนะฮะดู ping ผมครับผม ping แค่66เองนะแล้วก็บางคนอาจจะหาว่าผมเล่นแค่ ในโหมดทดสอบฮีโร่มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าผมก็ไปเล่นกับคนแล้วนะครับผมก็ มันก็ไม่กระตุกเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ VPN ด้วยนะแต่ลองคิดว่าถ้าเราเล่นเซิร์ฟไทยดูผมว่ามันลื่นมากเลยฮะโอเค เรามาลองฟันปกติดูนะครับผม ฟันก็ปกตินะผมนะฮะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนะครับผมก็ เสียงมันดูอลังการขึ้นวะหรือว่าผมเล่นคือปกติผมเล่นปุ๊บผมจะไม่ค่อยเปิดเสียงนะแต่รอบนี้ผมลองเปิดเสียงก็ดูใช้ได้เลยนะฮะเปิดให้สุดเลยมา โอเคนะเรามาลอง skill แรกกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะ วับไปร่างทรายมันก็เป็นสีฟ้าเป็นร่างของเขาเรียกว่าอะไรของ แนวนี้อยู่แล้วฮะเป็นแนวของ Galaxy ของมันอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ ก็ตามนี้นะครับผมมัน ผมจะพูดอะไรวะเนี่ยก็คือมันเป็นแนวของมันเป็นสีฟ้าปกติมันจะเป็นร่างทรายใช่ไหมล่ะนะฮะโอเคปุ๊บ ปุ๊บนะฮะ โอ้ใช้ได้นะใช้ได้ผมว่ากลับไปที่เดิมเนี่ยครับผมเวลากลับไปที่เดิมมันก็จะมีคล้ายๆหลุมดำหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับผม นะดูฮะ เนี่ยมันก็จะม้วนๆอย่างนี้คือผมว่ามันดูเท่มากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill 2กันบ้างดีกว่านะครับผม กดหมุนปุ๊บโอ้โหเป็นวงสีดำนะดูโคตรเท่มากดูเป็นเท่ดูแบบอลังการมากเลยนะผมขอแบบ อันนี้ก่อนดูดิ โอ้ธรรมดาที่ไหนอะ คือผมว่ามันดูเท่มากเลยนะฮะ1 2 3 4ลอง ulti ดูฮะ โอ้โหเป็นสีฟ้านะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันมีแบบไอ้วงกลม ทุกตัวเลยนะตอนอันตินะฮะ เฮ้ยเอฟเฟกต์มันดีว่ะ1 2 3 4ดูนะฮะ เห็นปะ มันมีแบบเอฟเฟกต์หมุนๆนะฮะในตัวนะผมเหมือนกับ skill หนึ่งเนี่ยมันหมุนอย่างนี้ครับผมเฮ้ยเท่ว่ะผมชอบว่ะ ดูดิ
我会从阿斯卡树上夺回一切。
อีกทีนึงเพื่อน ปั๊บ เนี่ยฮะก็ skill หมุนๆเอ้ยผมรู้สึกว่าผมชอบเดี๋ยวลองกลับบ้านดูฮะ กลับบ้านไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะก็สำหรับตัวนี้ผมว่ามองว่ามัน ก็โอเคนะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าไทยด้วยหรือเปล่านะครับผมนะแต่นี่คือผมลงเป็น mod skin นะครับผม mod skin นะก็ใช้ได้เลยผมก็อยากให้มันเข้ามาเหมือนกันนะดูดิเท่มาก โอ้โห เอาแค่ลืมไปว่ามัน warp ได้แค่2ที ดู item บ้างอ๋อ item ใหม่มาแล้วฮะ item ฟาร์มก็ไม่มีอะไรมาใหม่แล้ว item เกาะ มีแค่ไอตรงนี้มันเปลี่ยนนะ item เกาะเกิดนะครับผม item เนี้ยเวทก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมนะฮะโอเค ขอซื้อดาบแดงอีกดาบหนึ่งดีกว่ามันจะได้ดูรุนแรงโอเค ปุ๊บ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 โอ้โหดูดิผมชอบ skill มันมากเลยฮะ เทนจะไปไหน ลองไปตีคองกันดีกว่านะฮะ ผมชอบมาก skin นี้ คือมีดมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวดูหน้ามันชัดๆดิ ทรงผมมันแปลกๆกว่านะฮะ <laughs> ตีคองตีคอง ตอนนี้ผมอัดคลิปในโทรศัพท์นะเสียงมันก็อาจจะแบบไม่ดีเท่าที่ผมอัดในคอมนะครับผมมันก็อาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นปล่อยมังกรได้ผมชอบ patch ใหม่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยปล่อยมังกรช่วยตีป้อมได้นะฮะ โคตรเท่ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ไปดูหน้าตาจริงๆของมันนะครับผมเดี๋ยวออกแป๊บนึง แล้วไปดูหน้าตาตรงนั้นมันนะครับผมไอ้ตรงหน้าเลือกตัวนะฮะดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับผมนะก็รูปร่างหน้าตาของมันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skin นะฮะคือผมชอบมากเลยฮะโอ้โหดูผมดิ โอเคคือแม่งมันดูดีกว่าตูเลนมากเลยนะความรู้สึกผมอะมันดูดีกว่าตูเลนมากเลยตูเลนแม่งมันยังไงไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่เท่นะตูเลน skin ธรรมดามันยังเท่กว่าอีกนะฮะก็สำหรับ skin มูราดก็ประมาณนี้นะครับผม skin ของ GALAXY นะครับผมนะฮะ ก็โอเคแต่คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ bye ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
Calling us to fly.